พี่ป้านาอาทุกผู้ทุกคน ที่ได้เข้ามาติดตามรับชม เข้าสวนเดิมๆพี่น้อง มื้อนี้นะพี่น้องจ้า มืดฟ้ามั่วฝนมาฝนจิตตก เพราะว่าฤดูฝนกับฤดูหน่อไม้เนาะพี่น้องหน่อไม้ก็ออกหลายหลายเนาะกิจกรรมช่วงนี้ก็จะบ่ได้มีอีหยังมากนอกจากหาหน่อ นอกจากว่า เก็บหน่อไม้ไว้ต้มตากแดดพี่น้อง แล้ว กสิพาเบิ่งน้ำกันพี่น้องแล้วก็สิย่างเลาะๆสักหน่อยอยู่ในนี่ละพี่น้องค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าสวน30ไร่มันบ่สามารถที่จะเฮ็ดเทื่อเดียวได้พี่น้อง ค่อยเป็นค่อยไปได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคุณแม่ก็แห้งมียิ่งเนาะบ่ได้ว่าสิเฮ็ดแข่งกับไผเฮ็ดเท่าที่ว่าจะเฮ็ดได้นะพี่น้อง อันซื้อข้าวสารมา5 โล แล้วก็จะคุยกับมันให้มันรู้เรื่องว่า ตั้งสั่นตั้งสั่นมันจะคุยกันหูเรื่องบ่หมากับแมวหน่อยคุณแม่อยู่ในสวนนี่หมาสองโตว หมาอันสามโตวหายไปตัวหนึ่งเหลือสองโตวอีก สองตัวกับแมวอย่ามาคุยกันมื้อนี่มันสิอยู่จังไดพี่น้องมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออ่ะตามไป นั่งลง นั่งนั่งนั่ง นั่งคุยกันเร็วนั่งลงนอนลง นอนลง นอน นอนก่อน นั่นแหละ คุยกันมาเฮา นั่งลง เดี๋ยวจังกิน ของมีเดี๋ยวจัง ใส่ใส่ เว้ายากบ่ค่อยกิน อยู่นี่ล่ะย่างก็บ่ได้กิน
นอนเนี่ย ไม่ให้กินหรอกพูดไม่รู้เรื่อง นั่งลง นั่งลง
ทำน้อง